เข้าไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอะไร เกมอะไรครับ เกมอะไร
Skibidi Toilet นี่มีแต่ตัวโหดๆเฮ้ย ป๊า ข้าง อ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไง
Toilet City
Toilet City เข้าไปเลยไม่ต้องรอ
Start
รูปหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย
Teleport ตอนนี้กำลัง Teleporting เข้าไป
แล้วก็จะเอาด่าน 400 ได้มา นี่ อันนี้เลย สีแดงอันที่ 3 400 บาท
อันนี้เงินจริงใช่ไหมหรือเงินปลอม
เงินปลอม
เงินปลอม
เนี่ยอันนี้เงินเอาไว้ซื้อ
บวก
แต่ว่าอันนี้เงินจริงเอาไว้ซื้อสุ่มตัว นี่ เริ่มต้นก็ต้องเอาตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ ถูกสุด ถ้าเอาตัวนี้เนี่ยมันจะไรประโยชน์ เพราะว่าเอาไว้ใช้กับเงินตัวนี้
เล่นเลยนะบอกบรรยายด้วยนะ
โอเค นี่ ตามต่อไปถ้าเกิดว่าใครอยาก นี่ อันนี้คือ auto skip เอาไว้กดเพื่อ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจกดเนี่ยมันก็จะกดให้ แบบนี้ นี่ แบบนี้เลย มันจะกดให้แบบนี้ ไม่ต้องรอช้ากด
เร็วอ่ะ อาบน้ำ ไปเหม็น
นี่อันนี้เอาไว้ฟาร์มเงิน เงินจะได้เพิ่มไวนี่ แบบนี้เลย เงินเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะมีเงิน100 บาทเพิ่มเข้ามาวางได้3ตัว นะ
แต่ที่กายไม่ค่อยยินนะ
วางได้3ตัว
ตัวอะไรบ้างเว้ย
อันนี้เว็บที่5แล้ว จะเว็บที่6แล้ว เว็บ10จะมีบอสแล้ว แต่ไม่รู้จะเข้าไหวไหม อันนี้ auto skip เอาไว้กด
อ๋อ auto skip
ใช่
skip auto skip กดข้ามเอาไว้กดข้าม
นี่ อันนี้เวล 2ใช้เงิน เวล1ใช้เงินประมาณ 477 บาท อัปเกรดเวล2ใช้107ใช้777 บาท
ไม่น่าใช่บาทลูกถ้าดีน่าจะเป็นดอลลาร์ถ้าสัญลักษณ์นี้ ดอลลาร์นะเป็นเงินดอลลาร์
นี่ ตันแล้ว นี่ วงกว้าง
มีกระเป๋าเดิ
มีวงด้วยนะเนี่ย
นทางไหมนี่ไม่ใช่กระเป๋าอะไรนั่นแหละอ๋อไม่ใช่นี่ว่ากระเป๋า มัน
ไม่อันนี้คือเซนต้าไว้ฟาร์มเงินต่อ จะได้อัปเกรดง่ายๆ นี่ตัวแรกที่มันคู่กันนั่นก็คือตัวนี้กล่องของขวัญเหมือนกันไหมเนี่ยกล่องของขวัญเหมือนกัน อัปเกรดโคตรแพงเลยตัวเนี้ย 5,000 เวลแรกเวลต่อไปตั้ง 40,000
โอ้น้ำให้พี่กายเดี๋ยวก็เอาขอบคุณค่ะ โอ้น้ำมาให้พี่ น้ำด้วยกินน้ำก่อน
นี่ตัวนี้ สปีกเกอร์ ลำโพงหัวลำโพง แล้วเราก็จะเป็นแขนแบบนี้อัปเกรด 1,000 นี่
มันมีหลายระดับใช่ไหม speaker เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะมี original มีไททันด้วย
ระดับหนึ่ง ใช่ไททันก็มี อันนี้ไททันละ ไททันอัปเกรด
อืม
เวลแรกจำไม่ได้ว่ามีไหม
เอาไว้ใคร
แต่ก็ถือว่าแรง
ได้แก่ไทย
แกะไหม อุ้ย
แก่ไทยแก่ได้
อุ้ยยาได้ ยาได้ ยาได้
เวล 2ใช้ประมาณ 2,000 นี่ตัวโปรดสกายไททันคาเบล่าแมน
อืม
ตัวนี้ยิงลำเลเซอร์ 0.25 วิอัปเกรด
ไททันคาเมราแมน
1,000 เหลือ 0.2 วิ นี่ แบบนี้เลยไททันคาเบล่าแมน อัปเกรดเด้ออัปเกรด
อัปเกรด
นี่ เวล1ใช้ 1,000 2 วิออก 500 แรงมาก แล้วก็เวล2อัปเกรดประมาณ 2,500 บาท แบบนี้ โอ้ลืมเลย
เราอัปเกรดก่อน
เงินจะได้ ฟาร์มตัง
เราต้องเล่นให้ได้ตังค์ก่อนใช่ไหมถึงอัปเกรดได้นี่ ตังค์ที่เอามาอัปเกรด
ใช่ ตังให้มันพอ
อืม
มันไม่มีวันเท่ากันหรอก โอกาสน้อยมาก ไม่ต้องห่วงตัวนี้
โอ้ปล่อยเลเซอร์แล้วนี่ปล่อยอะไรนี่
เลเซอร์ แต่เนี้ยเป็นอันนี้ ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้ถึงอยู่แล้วถึงขอบตรงนี้อยู่แล้ว อัปเกรดเงิน 500เอาตรงนี้ด้วย
อัปเกรดเลย R to rotate R นี่ใช้หมุน
จะได้
R จะเป็นใช้หมุน
ใช่
แป้นมีแป้นใช้อะไรบ้างตัว
นี่แบบนี้
A ตัว W
ตัวนี้หรือเรียกว่าไม่ต้องใช้เลยก็ได้แต่ว่ามันดีมากเพราะว่า กล่องทองเนี่ยมันจะเป็นกล่องหายากที่สุด
อืม
เวล2ถึงจะมีถึงจะหาง่าย ดรอป มีโอกาสออก 4% มั้ง ที่เท่าที่คิด น่าจะ 4% นี่ อันนี้คนเดียวนะเนี่ย
อืม
เนี่ยคนเดียว มีคนเดียว
มีคนเดียว แล้วมีคนมาเล่นด้วยกับเราเหรออืม
ไม่ ถ้าเกิดว่าไม่รอเลยเนี่ย ก็จะไม่มีใครเล่นด้วย นี่อันนี้มีวงใหม่ก็คือวงไอพ่น
อืม อันนี้ก็เป็น
แต่ไอพ่นมันแรงมากเลยนะเนี่ย
สติกเกอร์ สติกเกอร์แมน
เวล ตันมันไอพ่นออกประมาณ 12,000 อย่างแรง
อืม อืม
อันนี้เอาปิด 2,500 เวล 4 ถึงจะมี วงใหม่ วงเลเซอร์ ปืนเลเซอร์อยู่ตรงนี้ แขนมัน นี่ เนี่ยสองวงแล้ว เนี่ยเห็นตรงแขนไหมแม่เนี่ย ตรงแขนมันจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม
เป็นไง ถือว่าแรงมากเลยนะเนี่ย ตัวที่แรงมาจาก อันนี้ ตัวนี้อัปเกรดประมาณ 4,000 เวล 3 นี่ เวล
โอ้มันเดินผ่านนี่อัปเกรดเลยเนาะแสงเลเซอร์จะเป็นตัวอัปเกรดใช่ไหม
นี่เวล 5 ตันแล้ว ตัวนี้ใช้เงินประมาณ 6,000 อัปเกรดง่ายแถมแรงด้วย ตัวนี้ดีมาก
อืม
แนะนำ
แกะไหมแกะไหม
อย่าหาแหละตัวเนี้ย
แกะ
แอบไป
เอาแกะขนมก่อน
ว้าว
สติกเกอร์
น้องให้แกะขนมให้สติ๊กเกอร์
แค่แบไปดูจะได้อะไร
ของถิง
ไม่ต้องลุ้นหรอก
ว้าว
เว็บ
ฮะ
เว็บ 24 start
เรนโบว์
บูบู
ใช่ไหม อ๋อ สีม่วง
บูบู ม่วง
เงิน 600 เนี่ย
ม่วง
ได้แหละ ตัน นี่มันจะเป็นลำโพงยักษ์อยู่ตรงนี้สองตรงโคตรใหญ่
อืม
แถมแรง เอาตรงนี้ด้วย
ว้าว
ค่อยไปตัดเสียงใส่ทีหลัง
ฮะ
แกะไหม
ก็เสียงนี่ไงเขา เล่นกำลังบรรยายไปด้วย
ใช่
อันนี้
นี่
อันนี้เป็นวิดีโอนี่
เวล 5ก็จะเป็นแบบนี้เลย
เป็นวิดีโอ
แกะไหม แกะ
มีถึงเวฟ 50 อย่างเยอะเลย
แกะไหมแกะไหม ว้าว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 
นี่
อุ้ยจริง อุ้ยสี
อัปเกรดเงิน
สีละ
อ๋อนี่อัปเกรดเงินไปด้วย
เวล 6 ก็จะ นี่ได้เงินทีละ 1,000 แสดงว่า 3 ตัวจะได้ 3,000
อืม สามตัวก็3,000
auto skip ตั้งแต่เวล auto skip โคตรไวเลย ตั้งแต่ อะไรนะ ด่าน wave ที่ 4 auto skip ตั้งแต่
อืม
wave ที่ 4 กดให้เลย อันเนี้ย นี่ อันนี้วงใหม่เลย วงไอพ่นเหมือนตัวนี้ นี่ มันจะยิงแบบนี้เลย ไอพ่นตรงนี้ เพิ่ง8 นาทีเองนะเนี่ย8 นาทีได้30แล้ว
30 อ๋อ
wave ที่ 30
wave 30
wave ที่30เพิ่ง8 นาที สาย auto ก็จะแบบนี้แหละ เล่นไว นี่ใกล้ตันแล้ว เลเวลที่8ก็จะตัน
31 อืม ตันคือไม่ได้เหรอตัน
นี่ อันนี้จะมีปืนกลมาเพิ่มตรงกล้องวงจรตรงนี้ เป็นไง วงตั้ง55เนี่ย ตั้งไกลตัวนี่สีขาวจะเป็นปืนกล เกรดดีใกล้ตันแล้ว 6,000 นี่ อันนี้ไม่ auto skip อยู่แล้ว นี่ มาละตันต่อไป
อะไรอยู่ข้างหลังนั่นนั่นใช่ห้องน้ำไหมใช่ไหมสกาย
อันนี้โถส้วมที่มันติดอยู่กับตรงนี้เลย
โถส้วมอ๋อ อืมนี่ไงต้องเรียกว่า Skibidi Toilet
ข้างหลังนี้มีสามารถเอาตัวอะไรก็วางข้างหลังได้ด้วย
อ๋อเดิน อันนี้คือเดินลงมาจากโถส้วมใช่ไหม
เนี่ย
อืม
ก็จะเอาตัวนี้วางไว้ข้างหลัง เนี่ย วางได้
อืม
โคตรดี ปึ๊บ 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 เป็นไง อย่างดีเลยข้างหลัง
ปึ๊บปึ๊บ
เหลือแค่ตัวนี้ที่ยัง
โอ้
เนี่ย
มากันเป็นเยอะมากเลยตอนนี้อะไรนี่
มันครบแล้ว แต่ก็ยังเอาไหว
บอส บอส toilet นี่กลายเป็นบอสนี่ใจแอนใจแอนแกลส
ใช่
toilet
นี่ อันนี้ก็จะตันแล้ว เวล8ใช้เงินตั้ง 6,000 อย่างแพง เป็นไง เท่ไหมตัวนั้น
เท่มาก
นี่
ใจแอนกลาสกลาส
จะ40แล้ว
ว้าว
จะเวฟที่40
เล่นไปถึงเท่าไหร่ปกติสกายเล่น ถึง wave เท่าไหร่
400เหรอ อันเนี้ย
400
400ถึงเวฟ50
อืม
600ก็เวฟ50เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเพิ่ม skip พวก toilet เนี่ยมันจะเยอะกว่าเดิมแถมตัวใหม่เยอะกว่าเดิม เลือดเยอะมาก เนี่ย100,000ไม่ก็1 ล้าน
แล้วพวกนี้จะเดินไปไหนต่อพวกนี้นะนี่กำลังเดินอยู่
มันต้องเดินให้ถึงบ้านอยู่ตรงนู่นตั้งไกล
อ๋อ ไปดูบ้านสิไปดูอ๋อนี่ไง
เนี่ย เลือดยังเต็มอยู่
อืม
ถือว่ายังไม่มีตัวไหนเข้ามาได้ยังเต็ม500อยู่
มีเดี๋ยวขออ่านดูสิมีอะไรอ่านบ้างเราอ่านไล่อ่านภาษาอังกฤษนะ Toilet ที่อันนี้500/500นี่คืออะไรนี่อ๋อ
นี่ เลือดของบ้าน
อืม เรื่องของบ้าน
นี่เงินจะถึง เงินยังไม่ใกล้ถึงเลย เนี่ยเพิ่ง20,000เอง เงินอัปเกรดตั้ง40,000
อัปเกรด40,000
แพงมาก
แพงมาก
บอกเลยตัวนี้อย่าหาใช้
นะ
แต่ก็ถือว่าดีมาก เนี่ย
ยิงละยิง
มันจะยิงไว
เลเซอร์
อ
อืม
อกไวขึ้นเกือบ 10,000
น่าจะปวดตาเนี่ยยิงบ่อยโอ้โหมีไฟด้วยไฟเล่น รถ
ไฟมาจากตัวนี้
เป็น ลำเลียงท่อลำเลียงเป็น
เฮ้ยนี่ไงครบ 40,000แล้วตัน
มีไอพ่นออกมา โอ้เอา max level ว้าว
นี่ 9,975 โคตรแพงถือว่าดีมากเลยเนี่ยวงกว้างประมาณ40
อืม อย่างแพงก็ได้ลูกอย่าใช้คำว่าโคตรเลยพูดว่าอย่างแพงนะ
นี่
คนดูเราดูไม่สุภาพเท่าไหร่พูดเขาว่าอย่างแพง
ปล่อยไว้แบบนี้แค่นี้แล้วก็รอไปเลย
ว้าว
อย่าขยับอย่าปล่อยมันไว้นานเกินเดี๋ยวเด้งออก
อืม
ว้าว
อันนี้ทำไมยิงเข้าไปในโถส้วมนี่
เพราะว่าโถส้วมมันเป็นมอน เอาไว้ฆ่าถ้าเกิดว่าเข้าบ้านมันจะแพ้ด้วย
โอ้มีควันด้วยเอา อืม
เห็นไหม
เหลือตัวหนึ่งที่ไม่ได้เอามาคือทีวี ไททันทีวี
ไททันทีวี
ใช้เงิน 2,000 อัปเกรดเท่าตัวนี้เลย 15,000 ตัน แค่6ตัวยังเอาอยู่
อ้าวตัวนี้เป็นอะไรวะเออเขาเดี๋ยวลงมาแล้วนี่มีขาเหมือนแมงมุมเลย
สไปเดอร์
อ๋อ spider
ใช่ เอาอีกไหมตัวนี้
ตัวนี้เอาไปเอาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเงินไม่พอ มันอัปเกรดแพงเวลเยอะ บอกแล้วเนี่ย ถึงเวล7เงินหมดแล้ว เย่อีก4 wave อ้าวอันนี้เหลืออีก3 wave แล้ว
อัปเกรดแสดงว่าทุก เอาเมื่อกี้40,000มันหายไปหรือมันต้องอัพเวลาเอาลากตัวใหม่ก็คืออัปเกรดใหม่แล้วตันละ
ตันแล้วเนี่ย ตันแล้ว
อืมเอาทำไมเมื่อกี้ตันแค่ 15,000ทำไมไม่ตัน40,000
ไม่สามารถ 40,000
48แล้ว wave เท่าไหร่ครับ wave ถึง50
ใช่ นี่
เดี๋ยวรอเรา
ถ้าเกิดว่าถึงเงิน ถ้าเกิดว่าเวลามันตรงกับ16นาทีพอดีมันจะได้เงินเพิ่ม
อืม
ตั้ง 1,000 เนี่ย เงินพิเศษ 1,000 เพิ่มกลายเป็น8ตัว บอสจะได้ตายง่าย หมุน แมปต่อไปนั่นก็คือ 3008
สวย
แบบนี้เป็นแมปเล่นอันนี้อยู่ นี่ไง 50แล้ว
30
50แล้วเว็บสุดท้าย
นะ เดี๋ยวถ้าถึงนี้ตั้งถึง16เราขั้นไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวก็ต่อภาคต่อไป
นี่ไงบอส
เป็นคลิปต่อไป
ตายแล้ว
อ้าวชนะ ว้าวไหนดูได้ไงว่าเราชนะ เห็นไหม you won อันนี้เป็น
ใช่ อันนี้จะเอาไว้สุ่มตัวนี้
ช่องที่2ของ win หมายถึงชนะ นี่สกายดูคำแปลนี่ Toilet City นี่อันนี้คือเมือง toilet
เมือง
เมืองแห่งห้องน้ำใช่ไหมเมืองแห่งโถส้วม
อันนี้เป็นเมืองแห่งโถส้วม
map แปลว่าอะไรครับ map แผนที่เนี่ย map แปลว่าแผนที่
ออกเลยไหมหรือว่าจะเล่นอีกรอบหนึ่ง
ยัง เดี๋ยวเราดูคำอธิบายก่อนนี่พยายามดูทุกตัวก่อน map แปลว่าแผนที่ mode
อันนี้คือเงิน
คือการทำงานประเภทกัน
ที่ได้ 400
เงินได้400
อันนี้ก็
โอ้
5 แต่ถ้าเกิดว่าเล่นด่านสุดท้ายจะได้ทีละ 10
hard นี่ง่ายหรือยากครับนี่ลองแปลสิ
ฮาร์ด
แปลว่ายากหรือง่าย
ยากอยู่
แปลว่ายาก hard แปลว่ายาก ล็อบบี้ไปเกม
แต่ใครมีตัวใครตัวแรงแบบนี้ก็จะเล่นง่าย
เดี๋ยวนะเราเล่นต่อเราขอ
ออกเลย
teleport ออกไปก่อนขอหยุด stop นี้ก่อน
ออกแมป
โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณหน่อยดิ
ยังอย่าพึ่ง เดี๋ยวสุ่มตัวก่อน
ยังไม่จบเหรอ สุ่มตัวก่อนนะสุ่มตัวก่อนก็ลองนะ
4ตัวไปดูจะได้ตัวอะไร
สี่ตัว อ๋อต้องไปสุ่มตัวก่อนสุ่มตัวเพิ่ม
สุ่มตัวเพราะว่าเงินมันมี400
ตอนนี้มีใครบ้างเมื่อกี้เห็นชื่อคนขึ้นมาเลยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หลายคน
เอาไป
โอ้ไม่เชื่อดู
โอ้มีใครบ้าง The Close มีใครเล่นบ้างตอนนี้จอห์นบลูมี
อย่างเยอะเลย
ว้าวสวย
วิ่ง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 
เนี่ยแหละ เดินสายเดินเหมือนจักรยาน
ยิ้มตลอดนะนี่ยิ้มได้ทั้งวัน
ตัวนี้หาสุ่มยากสุด
มีหน้าเศร้าไหมไม่มีเศร้าเนาะ
ตัวนี้หาสุ่มยากสุด
ครับ
0.0.1%
อัปเกรดไททัน
ซินิมาตัวนี้
Cinema Man
ใช่
Cinema คืออะไร
คือทีวี
cinema ก็คือหนังนะ
ตัว
โรงหนัง
ทีวี
ทีวีเป็นทีวีโรงหนัง
เคยได้อยู่ แต่ว่าเอาไปแลกแล้วก็ได้พวกนี้มา ชึบชึบชึบพวกนี้เกลือ
อ๋อมี rare epic
ไอ้พวกนี้
legendary
เกลือหนึ่ง
เกลือ
ไออันนี้ดีนะ
TV Man
ดีนะทีวี
rare
ถือว่าแรง
Camera Woman
อันนี้ก็
Camera Woman อะไร
ถือว่าได้ตัวน้ำได้ตัวนี้มาเนี่ย
อืม
ดี
เราขายได้ด้วยใช่ไหมต่อไป
ขายได้
โอ้ขายได้
แต่ถ้าเกิดว่าสีก๊อตลี่แบบนี้ไม่สามารถขายได้แต่ตัวนี้ได้ไหม
อืม
เนี่ยไม่สามารถขายได้
อืม อ๋อสีที่เป็นนั้นไม่ได้อ๋อมันไม่มีเครื่องหมายถูกอยู่
เนี่ยเห็นไหม
โอเคอ่า
แต่พวกแดงเนี่ยถือว่าขายได้
อืม
เนี่ย มันจะกากบาทแบบนี้เลย อันนี้ก็ได้ เห็นไหม จบแล้วไหนดูซิของมีอะไรบ้าง หมดแล้ว ให้หมดเลย
อ่าเรียบร้อยไหมครับขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวค่อยทำคลิปหน้าเดี๋ยว
หาของให้หมด เสร็จแล้วนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปใหม่
ครับ
แมปอื่น เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ย ใครเทรดมา